อย่าตกใจนะครับทุกคนถ้าเกิดนิกจะบอกว่างูที่ทุกคนเห็นในรูปแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริง ๆ นะครับ ในสไลด์โชว์รูปปริศนาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยมีน้องๆแท็กนิกไปให้อธิบาย เป็นงูตัวสีขาวที่มีเขานะครับ รูปแรกเป็นเหมือนภาพวาดแล้วก็รูปที่ 2 เป็นเหมือนภาพจริง ๆ พร้อมกับบนหัวที่มีข้อความเขียนกำกับว่า King of Snake งูที่มีเขาแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับรูปงู AI ที่ด้านบนแบบเนี้ยเป๊ะๆนะฮะ ทุกคนมองออกใช่ไหมครับว่ามันคืองู AI งูที่มีอวัยวะส่วนหัวคล้ายเขาแบบนี้เนี่ยมีอยู่ 2-3 ชนิดด้วยกันครับ งูเขากะปะหรือว่า Horn Viper เป็นงูที่พบมากในแถบทะเลทรายแอฟริกาเหนือ มีเขาคู่เล็กๆ ที่ยื่นขึ้นเหนือดวงตา ซึ่งเขาที่เป็นเกล็ดของพวกมันเนี่ยก็ใช้พรางตัวในทะเลทราย หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Sidewinder งูหางกระดิ่งเขาครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ กับงูกะปะเลย แต่ว่ามันสามารถเลื้อยไปข้างๆ ได้อย่างน่าแปลกประหลาดแปลกตา แล้วก็มีปุ่มยื่นเหนือดวงตาเล็กๆ คล้ายๆ กับเขา แต่ถ้าหากพูดถึงราชาแห่งงูหรือว่า King of Snake เนี่ย ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น King of Snake จริงๆก็คือ King Cobra หรือว่างูจงอางของเรานี่เองครับ เพราะว่าขนาดลำตัวของพวกมันที่ยาวได้มากถึง 5.5 เมตร และพวกมันก็กินงูด้วยกันเองเป็นอาหาร ส่วนงูที่ทุกคนเห็นตอนแรกเนี่ย มันคืองู AI ครับ